สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้บุญสามวาพามาดู พระเพชรหลีกนะครับหรือหรือบางท่านก็เรียกพระเพชรฉลีก นะครับก็ต้นตำรับก็ต้องของวัดอินทารามหรือที่เรียกว่าวัดใต้นะครับก็อยู่แถวตลาดพลูนะครับซอยก็อยู่ตรงข้ามกับวัดโพนิมิตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีฝั่งธน ของเราอีกองค์หนึ่งนะครับพระเพชรฉลีกหรือพระเพชรหลีกเนี่ย ก็เป็นพระที่สร้างถ้ารุ่นแรกเนี่ยต้นตำรับก็เป็นของท่านเจ้าคุณทักษิณคณิตสอนนะครับ ท่านเจ้าคุณทักษิณเนี่ยสมัยพ่อผมนะครับ ก็เคยไป สักการะท่านนับถือท่านนะครับได้มาวาดรูปของท่านเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นท่านเจ้าคุณที่มีเมตตา ต่อ ที่บ้านผมเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีพระเพชรหลีของท่านเลยสักองค์เดียวนะครับ ก็ไม่ทราบเพราะเหตุใดท่านอาจจะแจกหมดไปแล้วนะครับเพราะไปพบท่านเนี่ยก็ตอนหลังๆแล้วนะครับท่านก็ คงจะใกล้มรณภาพใกล้จะละสังขารแล้วนะครับพ่อผมถึงได้ได้ไปรู้จักกับท่านนะครับ ท่านอาจจะได้แจกพระเพชรหลีกไปหมดแล้วก็เลยไม่ได้รับไว้ที่บ้าน วันนี้ก็เลยพามาดูพระเพชรหลีกยุคที่สามนะครับก็เป็น เป็น พระยุคสามเพราะว่าเป็นพระเพชรหลีกของพระมหาวิบูลย์ วัดโพธิคุณนะครับ พระมหาวิบูลย์เนี่ยท่านเป็นพระเกจิเอ๊ะเป็นพระที่ ที่ เรียนทางวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็เรียนธรรมะนะครับจากหลวงพ่อ หลายท่านด้วยกันนะครับท่าน ท่านได้เรียนธรรมะ จาก ศิษย์ของพระมหาปิ่นนะครับเป็น เป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นท่านก็ศึกษาทางด้านกรรมฐานด้วยแล้วก็ได้ศึกษา กับ หลวงพ่อพุทธทาสด้วยนะครับท่านก็ได้ไป เรียนธรรมะกับท่านหลวงพ่อพุทธทาส ท่านมี ความปรารถนาหรือมีมีตั้งท่านมีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะ ที่จะแสวงหาพุทธภูมินะครับ ท่าน ที่ท่านอยากจะ เน้น ที่นิพพานเป็นที่ตั้งนะครับ ก่อนที่ท่านจะละสังขารเนี่ย ก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ท่านได้ปรงปรากฏว่าเป็นที่อัศจรรย์นะครับท่านได้ปรงผมเนี่ยก่อน ก่อนที่จะมรณภาพปรากฏว่า ภายในวันเดียวนะครับ ผมของท่านเนี่ยได้แปรสภาพเป็นพระธาตุนะครับ เป็นที่อัศจรรย์แก่ศิษย์ทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ท่านได้สร้างวัตถุมงคล พระเพชรหลีกเนี่ย ตามตำรับตามตำราของ ของท่านเจ้าคุณทักษิณเนื่องจากว่าท่านเคยมา มาเป็นศึกษาธรรมะแล้วก็มาเป็นศิษย์ของท่าน เจ้าคุณวิเชียรมุนีพันธ์นะครับซึ่งเป็น ศิษย์ของท่านเจ้าคุณทักษิณอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าท่านได้เรียนรู้ ตำรับการสร้างพระเพชรหลีกจากวัดอินทารามด้วยนะครับ แต่ถือว่าเป็นยุคที่สามเพราะว่ายุคที่สองก็คือท่านวิเชียร ท่านเจ้าคุณวิเชียรมุนีพันธ์นะครับก็เป็นยุคที่สอง ไม่ทราบว่าท่านเจ้าคุณวิเชียรเนี่ยได้สร้าง พระเพชรหลีกด้วยหรือเปล่านะครับก็ไม่ไม่ทราบประวัติเหมือนกันนะครับแต่มาสร้างมาทราบอีกทีก็คือสมัยของ พระมหาวิบูลย์นะครับซึ่งท่านก็ได้ตอนหลังเนี่ยท่านได้ไปเป็นเจ้าอาวาสที่ วัดโพธิคุณนะครับที่แม่สอดที่จังหวัดตากนะครับ แล้วท่านก็ สร้าง วัตถุมงคลเนี่ย เป็นบางครั้งบางคราวนะครับท่านส่วนใหญ่เนี่ยสร้างสร้างเหรียญ เหรียญก็เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ เหรียญพระพุทธเนี่ยชื่อรัตนะ ชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้เลยนะครับพระ รัตนรังสีนะครับเป็นเหรียญพระพุทธรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเนี่ยผมก็ยังมี เหรียญท่านก็ได้รับความนิยมนะครับ พอสมควร ได้รับความนิยมแล้วก็เหรียญของท่านเองก็มีนะครับมีรุ่นหนึ่งก็คือมีรุ่น รุ่นเดียวก็คือ รุ่นครบหกสิบปีเนี่ยก็มีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่ปั๊มโดยกองกระสาบนะครับแต่ถ้ามาพูดถึงพระเพชรหลีกที่สร้างตามตามตำรับของท่านเจ้าคุณทักษิณที่วัดใต้เนี่ยนะครับ ก็สร้างครั้งแรกเนี่ยก็ที่วัดอินทารามเลยนะครับ ก็คือสร้างปีสามสามก็คือเป็นองค์ใหญ่เนี่ยนะครับ พระเพชรหลีกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องบรรจุ ข้าวสารข้าวสารนะครับที่ ที่หุงแล้วเนี่ยแล้วก็ยังเป็นข้าวสารอยู่นะครับ จะฝังไว้อยู่ข้างใน เพราะถือว่าเป็นของอาถรรพ์นะครับเป็นของศักดิ์สิทธิ์ว่าเม็ดข้าวสารเนี่ย ที่ผ่านการหุงแล้วก็ยังเป็นข้าวสารอยู่เนี่ย ยังเป็นข้าวเปลือกอยู่เนี่ย นะครับไม่ใช่ข้าวสาร <laughs> ขออภัยเป็นข้าวเปลือกอยู่ได้เนี่ยต้องฝังอยู่ในพระเพชรหลีกทุกองค์นะครับเนี่ย องค์เนี้ย ไม่ทราบของที่ไหนนะครับแต่ว่าไม่ไม่น่าจะเป็นของ ไม่น่าจะทันท่านเจ้าคุณทักษิณนะครับ แต่ผมก็อาจจะเป็นของเทียมหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับแต่ถือว่าเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าพระเพชรหลีกยุคเก่าเนี่ยก็จะเนื้อประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการจานยันข้างหลัง องค์ก็จะหนากว่านี้และมีการจานยันด้วยลายมือของท่านเจ้าคุณ นะครับแล้วก็ หรือที่หรือหรือใครหรือท่านที่จานยันเนี่ยอาจจะเป็นลูกศิษย์ที่ท่านเจ้าคุณมอบหมายก็ได้นะครับในช่วงหลัง แล้วก็จะต้องบรรจุเนี่ย ข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกที่ อยู่ปนกับข้าวสารแล้วหุงแล้วก็ยังเป็นข้าวเปลือกอยู่นะครับถือว่าเป็นของอาถรรพ์ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ เล็ดลอดจากการสีได้อย่างไรนะครับเป็นข้าวเปลือกอยู่ได้อย่างไรในในหมู่ข้าวสารทั้งหลายซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมสมัยเด็กๆก็ยังเจอข้าวเปลือกอยู่ใน อยู่ในข้าวสาร แล้วก็มีการมาหุงเป็นข้าวแล้วก็ยังเป็นข้าวเปลือกอยู่นะครับ อันเนี้ยทางท่านเจ้าคุณทักษิณก็จะ ให้เอามาบรรจุไว้ในพระเพชรหลีกทุกองค์เพราะถือว่าเป็นของที่ มีความแคล้วคลาดในตัวนะครับ ส่วน รุ่น อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะถือว่าเป็นรุ่น สี่สิบสาม ปี สี่สิบสาม นะครับที่ท่าน พระมหาวิบูลย์เนี่ยท่านได้สร้างไว้ อันนี้อาจจะสร้างเป็นรุ่นแรกของ ของวัด โพธิคุณนะครับที่จังหวัดตาก แล้วก็มีการนำมาถวายที่วัดอินทารามด้วยนะครับตอนที่ผมไป ไปวัดอินทารามเนี่ยผมได้พระเพชรหลีกรุ่นนี้มานะครับซึ่งทางวัดก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของใครนะครับ ทางวัดเนี่ยก็ได้ ได้นำมาแจกผมนะครับ ผมก็รับไว้ รับไว้ สี่ห้า องค์เนี่ยนะครับไม่ทราบว่าแจกคนอื่นไปแล้วหนึ่งองค์ แต่เป็นพระเพชรหลีกที่เขาถือว่าเป็นรุ่นแรกของของวัดโพธิคุณนะครับ แล้วก็มีการ ปั๊มโค้ด มากมายเลยนะครับปั๊มโค้ดทั้งด้านหลังเนี่ยสองตัว ถือว่าเป็นอันเนี้ยเป็น เป็นเป็นพระเพชรหลีกที่เป็นพิเศษนะครับมีการฝัง มีการฝัง ฝังนอกจากข้าวเปลือกแล้วเนี่ยก็ยังมีการฝัง หินพระธาตุนะครับผงตะไบชนวนโลหะ ศักดิ์สิทธิ์นะครับอาจจะเป็นชนวนพระกริ่งหรือชนวนตะไบโลหะอะไรก็ตามนะครับที่ท่านหามาได้เนี่ย แล้วก็ใต้ฐานก็อุด ก้านธูป เส้นเกศาของท่านนะครับและตะกรุดมีตะกรุดด้วยนะครับและพลอยด้วย แล้วก็เม็ดพระธาตุที่เป็น หินเนี่ยนะครับหินพระธาตุ อันเนี้ยเดี๋ยวลองส่องให้ดูนะครับ นอกจากนี้นะครับวันนี้ถือโอกาสว่าพูดถึงเรื่องพระเพชรหลีกเนี่ย อีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้เรียนพระเพชรหลีกมาจากตำราพระเพชรหลีกอันเนี้ยเรียน คือท่านเจ้าคุณศรี นะครับวัดอ่างศิลา ท่านเรียนมาจากท่านเจ้าคุณทักษิณเลยนะครับแต่ว่าองค์นี้ไม่ใช่ของท่านเจ้าคุณศรีนะครับ องค์ขวามือเนี่ยเป็นของท่านภูนทรัพย์นะครับหลวงพ่อภูนทรัพย์ที่เป็นเจ้าวาดต่อมาจากท่านเจ้าคุณศรีนะครับ ก็ถือว่า เป็นพระเพชรหลีกที่อยู่ใน ในสายของท่านเจ้าคุณทักษิณ นะครับคณิตสอนที่วัดใต้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็มีด้วยกันหลากหลายประมาณนี้แต่ว่าวันนี้ลองดูนะครับลองชมแต่ละองค์ เดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะเกินนะครับ องค์นี้เขาจะเป็นรุ่นแรกของท่านพระมหาวิบูลย์นะครับสร้างปีสามสาม ที่วัดใต้ มีการ เคลือบนะครับด้วย ด้วยแลกเกอร์หรืออย่างหรืออย่างไรไม่ทราบนะครับแต่ว่าเป็นการเคลือบที่ดูแล้วมัน นะครับเป็นผงว่าน องค์จะใหญ่กว่าหน่อยนะครับการฝังเม็ดข้าวเปลือกเนี่ยก็คงจะฝังอยู่ข้างใน อันนี้ก็เป็นรุ่นปีสามสามนะครับ ก็จะมีสององค์ นะครับก็ทำได้สวยงามดีนะครับ ส่วนมาดูรุ่นปีสี่สามนะครับ รุ่นปีสี่สามเนี่ยเขาถือว่าเป็นอันนี้เป็น rare item นะครับมีการเห็นไหมมีตะกรุดเงิน ตะกรุดเงินนี่ก็มีการต่อโค้ดด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยมีหินพระธาตุ แล้วก็เนื้อดำเนี่ยผสมผงใบลานผสมผง ลักนะครับแล้วก็มี เม็ดเนี่ยนะครับเม็ดพลอย แล้วก็มีการปั๊มโค้ดนะครับข้างหลังก็จะเขียนมีโพนะครับใบโพที่เป็นสัญลักษณ์ของวัดโพที่คุณเนี่ยนะครับวัดโพ ตอนแรกผมนึกว่าวัดโพนิมิต <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้วัดโพที่คุณ แต่ผมได้มาจากวัดอินเนี่ยผมก็เลยไม่ทราบว่าเอ๊ะ ทำไมเขียนโพเนี่ยข้างใต้ฐานก็มีการบรรจุ ก้านธูปนะครับจะเป็นผงก้านธูปหรือก้านธูปหักเลยนะครับก้านธูปเลย แล้วก็ แล้วก็มีปั๊มโค้ดอีกสองตัวนะครับ อันเนี้ยเนื้อเนี้ยถือเป็นเนื้อ rare item นะครับ นะครับมีสี่องค์ อีกเนื้อหนึ่งนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณ อันนี้ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับของ หลวงพ่อพระมหาวิบูลย์เหมือนกัน ก็มีการฝัง หินพระธาตุนะครับพิมพ์เดียวกันเลย แต่จะบางกว่านะครับ เนี่ยอันนี้จะบางกว่าแล้วก็มีปั๊มโค้ดหนึ่งตัวเมื่อกี้ปั๊มสองตัวนะครับ แล้วก็ข้างล่างข้างล่างก็มีอุดอันนี้น่าจะเป็นอุดผงหรืออุดก้านธูป อุดผงนะฮะแล้วก็มีตัวโคดนะสองตัวซึ่งแตกต่างกับ เนื้อดำเมื่อกี้นี้นะครับเนื้อดำเมื่อกี้เนี่ยฝัง ฝังทั้งตะกรุดฝังทั้งพลอยฝังทั้งเม็ดหินพระธาตุ แล้วก็ ปั๊มโค้ดสองตัวนะครับ แล้วก็หนา แล้วก็ข้างล่างก็ปั๊มโค้ดอีกสองตัวแล้วก็มีการฝัง ก้านธูปนะครับ ไว้ด้วย น่าจะฝังเม็ดข้าวสารดำได้ข้าวเปลือกด้วยแล้วก็ฝังก้านธูปด้วยนะครับ แล้วก็มีการโรยตะไบด้วยนะครับตะไบเนี่ย มีการโรยตะไบ นี่เห็นไหมโรยตะไบโรย rare item นะครับชุดชุดเนี้ยเป็นชุด rare item ซึ่ง ตอนแรกผมได้รับแจกมาก็เออสวยดีนะทำ พิถีพิถันจังเลยเนี่ยนะมีการ โรยตะไบด้วยนะครับ ตะไบชนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านหามาได้ก็น่าจะเป็นชนวนพระกริ่ง นะครับฝังหลายอย่างพิถีพิถันมากนะครับองค์เล็กนิดเดียว ต่อโค้ดตั้งสี่จุดนะครับ ส่วนอันนี้ของหลวงพ่อพูนทรัพย์เนี่ย ก็จะเป็นพิมพ์ ล้อมาจากของท่านเจ้าคุณศรี นะครับที่ราคาสูงมากเลยนะครับของท่านเจ้าคุณศรีเนี่ย ถ้าพิมพ์เพชรเพชรฉลีกเนี่ยถือว่าเป็นลำดับต้นๆของพระท่านเจ้าคุณศรีเลยนะครับ ทางเมืองชนเนี่ยจะนิยมมาก ยุคอันนี้เป็นยุคต่อมานะครับยุคต่อมา ที่ ท่านพูนท่าน หลวงพ่อพูนทรัพย์ท่านสร้างไว้นะครับ แต่ก็หลายปีแล้วนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อพูนทรัพย์เหมือนกันนะครับ อันนี้มีอยู่สององค์ พิมพ์เนี่ย ถอดพิมพ์มาจาก ของท่านเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาเลยนะครับอันนี้ของหลวงพ่อพูนทรัพย์เนี่ย เป็นยุคต้นของหลวงพ่อพูนทรัพย์เลยนะครับอันนี้ อันนี้ได้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ บางบางหนังสือบางเล่มเนี่ย ยังลงเป็นของท่านเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา แต่ผมว่าน่าจะเป็นของท่าน หลวงพ่อพูนทรัพย์มากกว่านะครับ ครับวันนี้ก็ได้รวบรวมนะครับพระเพชรหลีกของ หลวงพ่อต่างๆนะครับสายท่านเจ้าคุณ ทักษิณนะครับมีอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ องค์นี้เป็นพระเพชรหลีกนะครับของ ปีห้าห้าของท่านเจ้าอาวาส วัดอินทารามในขณะนั้นนะครับที่เป็นยังเป็นพระครูสุวิมลธรรมโสภิตนะครับเดี๋ยวนี้ท่านจะเป็นเจ้าคุณหรือยังหรือ หรืออย่างไรไม่ทราบนะครับเพราะว่า ได้มาอย่างนี้นะครับผมได้มาจากไหนก็ไม่รู้ นะครับ ก็ถือว่าเป็น พระเพชรหลีกอีกองค์หนึ่งก็ สายวัดอินทารามใต้เหมือนกันนะครับวัดวัดใต้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นยุค ปีห้าห้านะครับ องค์นี้ก็ ก็ถือว่าเป็น พระสายใต้สายวัดใต้ นะครับถ่ายสายเจ้าคุณทักษิณเหมือนกันเพราะว่าเป็นเจ้าวาด วัดอินทารามนะครับ วันนี้ บุญสามวาก็ นำพระเพชรหลีก ใน ยุคต่างๆนะครับ สายวัดใต้ วัดอินทารามตลาดภูมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ท่านใดสนใจ อยากจะแบ่งเช่าบูชาจากผมก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ แล้วค่อยคุยกันนะครับทักไลน์ทักโทรศัพท์ก็ได้นะครับวันนี้บุญสามวาขอลาไปก่อนครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ